อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่4จุลวรรค ว่าด้วย กามขันธกะเล่มหนึ่งครับเล่มนี้ กัณฑ์ที่5คัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยกามขันธกะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ติหิภิกขเวอังเกหิสมนาคตังปภาชนียกัมมังอธัมมกัมมันเจวะโหติ อวินยกัมมันจะทุโวปสันตัญจะอสัมมุขากตังโหติอปติปุจฉากตังโหติ อปติญญายะกตังโหติ อิเมหิโขภิกขเว ตีหังเกหิสมนาคตังปภาชนียกัมมังอธัมมกัมมันเจวะโหติ อวินยกัมมันจะ ทุโวปสันตัญจา ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์จุลวรรคกัณฑ์ที่5ว่าด้วยกาย ว่าด้วยกรรมขันธกะเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงปัพพาชนียกรรมอันไม่เป็นธรรมวินัยและเป็นธรรมวินัย แก่ภิกษุทั้งหลายมีพระสารีบุตรพระโมคคัลลา เป็นประธานว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัพพาชนียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามไม่เป็นธรรมวินัยด้วย เป็นของระงับไม่ดีด้วย องค์สามนั้นคือทำในที่ลับหลังหนึ่งไม่สอบถามเสียก่อนจึงทำหนึ่ง ทำโดยไม่ได้รับปฏิญญาหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือปัพพาชนียกรรมนั้นทำโดยไม่มีอาบัติหนึ่งทำโดยอาบัติที่ไม่เป็นเทศนาคามินีหนึ่ง ทำโดยอาบัติที่แสดงแล้วหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือไม่โจทเสียก่อนแล้วจึงทำหนึ่งไม่ให้ระลึกถึงความผิดเสียก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำในที่ลับหลังหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่ง ทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำโดยไม่สอบถามก่อนหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำโดยไม่ได้รับปฏิญญาหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำโดยไม่มีอาบัติหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำโดยอาบัติที่ไม่เป็นเทศนาคามินีหนึ่ง ทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำโดยอาบัติที่แสดงแล้วหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือไม่โจทย์ก่อนแล้วจึงทำหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือทำโดยไม่ให้ระลึกถึงความผิดเสียก่อนหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอยู่อีกคือไม่ปรับอาบัติก่อนแล้วจึงทำหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง จบหมวด12ในกรรมที่ไม่เป็นธรรมเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัพพาชนียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามเป็นกรรมที่ชอบธรรมที่ไหนด้วย เป็นกรรมที่ระงับดีด้วยองค์สามนั้น คือทำในที่ต่อหน้าหนึ่งสอบถามก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ได้รับปฏิญญาก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยมีอาบัติหนึ่งทำโดยอาบัติที่เป็นเทศนาคามินีหนึ่งทำโดยอาบัติที่ยังไม่ได้แสดงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือโจทย์ก่อนแล้วจึงทำหนึ่งให้ระลึกถึงความผิดก่อนแล้วจึงทำหนึ่งปรับอาบัติก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ยังมีองค์สองอื่นยังมีองค์สามอื่นอีกคือ ทำโดยสอบถามเสียก่อนแล้วหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยรับปฏิญญาก่อนหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติที่เป็นเทศนาคามินีหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติที่ยังไม่ได้แสดงหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยโจทย์ก่อนแล้วหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยให้ระลึกถึงความผิดหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงกันหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือปรับอาบัติก่อนแล้วจึงทำหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยสงฆ์พร้อมเพรียงกันหนึ่งจบหมวด13ในกรรมที่เป็นธรรมเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย13หรือ12เนาะ ก็คือว่า13แต่ก่อนจะมีว่า12ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสงฆ์จำนงก็ทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์สามได้ องค์สามนั้นคือภิกษุนั้นเป็นผู้ทำความบาดหมางทำความทะเลาะทำความโต้เถียงทำความมีปากเสียงทำอธิกรณ์ขึ้นในสงฆ์หนึ่ง ภิกษุนั้นเป็นพาลเป็นผู้ไม่ฉลาดเป็นผู้มากไปด้วยอาบัติเป็นผู้มีความประพฤติขาดวิ่นหนึ่ง ภิกษุนั้นเป็นผู้คลุกคลีด้วยคฤหัสถ์ในทางที่ไม่สมควรหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นเป็นผู้มีศีลวิบัติในทิศีลหนึ่งมีอาจารวิบัติในอัจฉาจารหนึ่ง มีทิฏฐิวิบัติในอติทิฏฐิหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่งติเตียนพระธรรมเจ้าหนึ่งติเตียนพระสงฆ์เจ้าหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นประกอบด้วยความคะนองกายหนึ่งประกอบด้วยความคะนองวาจาหนึ่งประกอบด้วยความคะนองทั้งกายทั้งวาจาหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นประกอบด้วยอนาจารทางกายหนึ่งประกอบด้วยอนาจารทางวาจาหนึ่งประกอบด้วยอนาจารทางกายวาจาหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นประกอบด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นทางกายหนึ่งประกอบด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นทางวาจาหนึ่งประกอบด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางกายและวาจาหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นประกอบด้วยมิจฉาชีพทางกายหนึ่งประกอบด้วยมิจฉาชีพทางวาจาหนึ่งประกอบด้วยมิจฉาชีพทั้งทางกายและวาจาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสงฆ์จำนงก็ทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุสามจำพวกได้ คือจำพวกที่ทำความบาดหมางทำความทะเลาะทำความโต้เถียงทำความมีปากเสียงทำวาติกรขึ้นในสงฆ์หนึ่ง จำพวกที่เป็นพาลไม่ฉลาดมากไปด้วยอาบัติมีความประพฤติขาดเว้นหนึ่งจำพวกที่คลุกคลีกับคฤหัสถ์ในทางที่ไม่สมควรหนึ่ง ยังมีอีกสามจำพวกคือจำพวกที่มีศีลวิบัติในที่ศีลหนึ่งจำพวกที่มีอาจารวิบัติในอาจารหนึ่งจำพวกที่มีทิฏฐิวิบัติในอติทิฏฐิหนึ่ง ยังมีอีกสามจำพวกคือจำพวกที่ติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่ง จำพวกที่ติเตียนพระธรรมเจ้าหนึ่งจำพวกที่ติเตียนพระสงฆ์เจ้าหนึ่ง ยังมีอีกสามจำพวกคือพิจำพวกที่ประกอบด้วย ความคะนองทางกายหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยความคะนองทางวาจาหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยความคะนองทั้งทางกายและวาจา ยังมีอีกสามจำพวกคือจำพวกที่ประกอบด้วยอนาจารทางกายหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยอนาจารทางวาจาหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยอนาจารทั้งทางกายและวาจาหนึ่ง ยังมีอีกสามจำพวกคือจำพวกที่ประกอบด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นทางกายหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นทางวาจาหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางกายและทางวาจา ยังมี3จำพวกคือจำพวกที่ประกอบด้วยมิจฉาชีพทางกายหนึ่งจำพวกที่ประกอบด้วยมิจฉาชีพทางวาจาหนึ่ง จำพวกที่ประกอบด้วยมิจฉาชีพทั้งทางกายและทางวาจาหนึ่งจบหมวด14อันว่าด้วยความ จำนงเพียงเท่านี้ก็เป็นหมวด13แล้วครับก่อนนะอันนี้ส่วนหมวด14ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมแล้วต้องประพฤติตัวให้ดี การประพฤติตัวให้ดีนั้นคือไม่ควรให้อุปสมบทหนึ่งไม่ควรให้นิสัยหนึ่งไม่ควรให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่งไม่ควรยินดีต่อการรับสอนนางภิกษุณีหนึ่งถึงรับแล้วก็ไม่ควรสอนนางภิกษุณีหนึ่ง ถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมด้วยอาบัติใดไม่ควรต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่ง ไม่ควรต้องอาบัติอื่นอันเป็นเช่นเดียวกันนั้นหนึ่งไม่ควรต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่านั้นอีกหนึ่ง ไม่ควรติเตียนกรรมหนึ่งไม่ควรติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่ง ไม่ควรห้ามอุโบสถของภิกษุผู้ปกติหนึ่งไม่ควรห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่ง ไม่ควรว่ากล่าวภิกษุผู้เป็นโจทย์หนึ่งไม่ควรว่ากล่าวใครหนึ่งไม่ควรขอโอกาสโจทย์ผู้อื่นหนึ่ง ไม่ควรโจทย์ผู้อื่นหนึ่งไม่ควรให้ผู้อื่นระลึกถึงความผิดหนึ่งไม่ควรยุให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะกันหนึ่งจบข้อวัด18ในปัพพาชนียกรรมเพียงเท่านี้ ครั้งนั้นพระภิกษุสงฆ์มีพระสารีบุตรโมคคัลลาเป็นหัวหน้าก็ได้พากันไปที่กีตาคิรีแล้วทำปัพพาชนียกรรมขับไล่พวกอัสสชิปุณพสุกะ ออกจากกีตาคิรีไม่ให้อยู่ในกีตาคิรี ภิกษุนั้นถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมแล้วก็ไม่ประพฤติตัวดี ไม่มีความยำเกรงไม่ประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษ ไม่ขอโทษภิกษุทั้งหลายด่าว่าภิกษุทั้งหลายว่าทำด้วยอำนาจฉันทาคติโทสคติโมหคติภยาคติ แล้วพากันหนีไปอยู่ที่อื่นบ้างสึกเสียบ้าง พวกภิกษุที่มีความมักน้อยมีความสันโดษมีความละอายมีความกลัวผิดใคร่ต่อการศึกษาก็พากันโพธนายกติเป็นโทษติเตียนพวกภิกษุอัสสชิปุณพสุกะแล้วนำความกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้โปรดให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ทรงสอบถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุอัสสชิปุณพสุกะถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมแล้ว ไม่ประพฤติตัวดีไม่มีความยำเกรงไม่ประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษไม่อดทนต่อภิกษุทั้งหลาย ได้ด่าว่าภิกษุทั้งหลายว่าเป็นผู้มีฉันทาคติโทสคติโมหคติภยาคติ แล้วหนีไปบ้างสึกไปบ้างจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงติเตียนพวกภิกษุอัสสชิปุณพสุกะ โดยอเนกปริยายแล้วตรัสว่าถ้าอย่างนั้นสงฆ์จะระงับปัพพาชนียกรรมเสียเอาสงฆ์จงระงับปัพพาชนียกรรมเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ไม่ควรระงับปัพพาชนียกรรมของภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์สี่คือให้อุปสมบทหนึ่งให้นิสัยหนึ่งให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่งยินดีรับสอนนางภิกษุณีหนึ่งรับแล้วก็ยังสอนนางภิกษุณีหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีก กินองค์สี่หนึ่งสองสามสี่องค์ห้านะครับเขากินผิด ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมด้วยอาบัติใดภิกษุนั้น ยังต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งต้องอาบัติอื่น ต้องอาบัติอื่นเช่นนั้นหนึ่งต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่านั้นหนึ่ง ติเตียนกรรมหนึ่งติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่ง ยังมีอยู่อีก8องค์คือภิกษุนั้นห้ามอุโบสถของภิกษุปกติหนึ่งห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่งทำภิกษุผู้โจทย์ให้เป็นผู้ที่ตนควรว่ากล่าวหนึ่ง ตั้งการว่ากล่าวผู้อื่นหนึ่งขอโอกาสโจทย์ผู้อื่นหนึ่งโจทย์ผู้อื่นหนึ่งให้ผู้อื่นระลึกถึงความผิดหนึ่ง จบหมวด18ที่ไม่ควรระงับปัพพาชนียกรรมเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ควรระงับปัพพาชนียกรรมของภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า คือไม่ให้อุปสมบทหนึ่งไม่ให้นิสัยหนึ่ง ไม่ให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่ง ไม่ยินดีต่อการรับสอนนางภิกษุณีถึงรับแล้วก็ไม่สอนหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมด้วยอาบัติใด ไม่ต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่เป็นเช่นนั้นหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่านั้นหนึ่ง ไม่ติเตียนกรรมหนึ่งไม่ติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่ง ยังมีอยู่อีก8องค์คือภิกษุนั้นไม่ห้ามอุโบสถของภิกษุปกติหนึ่ง ไม่ห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่งไม่ทำภิกษุผู้โจทย์ให้เป็นผู้ที่ตนควรกล่าวว่า ควรว่ากล่าวหนึ่งไม่ตั้งการว่ากล่าวอย่างใดหนึ่งไม่ขอโอกาสโจทย์ผู้อื่นหนึ่งไม่โจทย์ผู้อื่นหนึ่ง ไม่ให้ผู้อื่นระลึกถึงความผิดหนึ่ง ไม่ยุภิกษุทั้งหลายให้ทะเลาะกันหนึ่งจบหมวด18แห่งองค์ที่ควรระงับในปัพพาชนียกรรมเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ต้องระงับอย่างนี้คือภิกษุผู้ถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมนั้น ต้องเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าลดไหลลงข้างหนึ่งกราบภิกษุทั้งหลายผู้แก่กว่าแล้วนั่งยองๆประคองอัญชลีขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมแล้ว ก็ประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษ แล้วมาขอให้สงฆ์ระงับปัพพาชนียกรรมให้ว่าดังนี้ถึง3คน และให้ภิกษุผู้ฉลาดผู้มีกำลังพอประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่า ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมแล้วประพฤติตัวดี มีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วมาขอให้สงฆ์ระงับปัพพาชนียกรรม ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรระงับปัพพาชนียกรรมให้แก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ อันนี้เป็นญัตติ ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ถูกสงฆ์ทำปัพพาชนียกรรมแล้วประพฤติตัวดี มีความยำเกรงมีความประพฤติเพื่อให้พ้นโทษแล้วมาขอให้สงฆ์ระงับปัพพาชนียกรรม สงฆ์กำลังระงับปัพพาชนียกรรมให้แก่ภิกษุชื่อนี้การระงับปัพพาชนียกรรมของภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้น ให้ว่าอย่างนี้ถึง3 ครั้งแล้วว่า สงฆ์ได้ระงับปัพพาชนียกรรมของภิกษุผู้นี้ ชื่ออย่างนี้แล้ว ข้อนี้สงฆ์ก็เห็นชอบด้วยแล้ว สงฆ์จึงได้นิ่งอยู่ ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้สิ้นปัพพาชนียกรรมที่3เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้